ควงเล้พี่ตองเลยเนาะก็ว่าเสียไหวไว้ยองหี่ปกยอนาดเชยหน่ปกไปไอ้ดอกไหเยอะแต่หนาวฮัทเป็นเลือเฉยหนิอยากให้คูไปสบายมีมีซีนดมดอยดยพี่้องเลยใส่หาแขกคนมาเที่ยวโอ้ทางบ้านงามเนาะมีนัทางกว้างเราเรากลับนนนอนทต่พี่้องเลยเนาะแล้วโอ้เปปเอยู่าบลคูเดลโมงคูยังถือกันเนาะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีนะพี่น้องเด้ขขอเนาะเบิร์ตคุณสทุกคนพี่น้องกัะนเนาะยินดีต้อนรับของชูซองของวันยาวมันตาของต้นอ,อะนระับเนาะ พี่้องไงมาพ่อมาเจอกับวันยาในตอนนี้ผมเป็นพี่้องไงเนาะพอดีเห็นประตูเราลูกคือมันแทบนม่ตู้สบายดีนะตู้เด้อเนาะเจ้าสิทางเห็นยังอ่นะทางลักทางลื้เจ้าสีทางลักไม่บ่าทางไม่และเสียดนามข้าวพร้อมนามอ้อมพร้อมไม่แล้วโอ้ดีดีเลย ทำแน,นี้นมีกคือตั้ิพังไม่บ่ต<ห>ั้งิพังรักไม่บ่รับบรกไม,ม่มลลเลยฮ <ừ> ึฮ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 ึ่ึฮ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 อฮึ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 ฮ่ฮึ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 ฮ่ฮึฮึฮึฮบันฮึ้ึปี้ตอ้อมมาเ งามจะเรียบตอหน้าบ้านเลยทางมุกว้างไปเอล้วก็าม่มาไล่รถเทปเง็นมาหรือจะไปกันแน่แล้วก็ลวกละแค่เด็กเขากับเผาให้ทานเนาะยับเงียบไปแล้วหกเหบ้านเข้าีดำมออบมือเมื่อยแทะาไปดูแลบ่เมื่อยบ่เฮ็ดกกกกกอยู่บริอยูบริเรอาไปจักเหทานไปจัก

กี่เฮดอแตกหลักหมอยใส้แล้วไล้ว <c oughs> ไป,ไปนี่ตดิ่งใช้ดำใช่ดีกว่า,น,วา,วานี่งลอวกะทนไว้ทำนไมหนึงก่อนถสิูกหอกใช้มืนสีลายเลยเปหักว่ยอยงเลย,ย,ย,ยไม่ดูได้เนาะเออไม่ดูแล้หูไม่ดูได้ตนี อีกไม่ที่มันเลื่อยไอ้ตอนนอนได้ตอนนอนเด้มีไม้เต้ทำไม้เต้เอาเถอะนะโอ้มึงมาเติมแล้วก่อนี่เจ้าเจ้าถักเหมือนลอยแล้วพี่เอาน้ำเมึงเอาเลยหลายผ้าหลายปีเล้วพี่น้องเนาะเอาเข่าขึ้นเล่าแล้ว่ปีนี่ตู้เอาเขาาลเอขึ้นมาแล้วปะเออจะได้สอบปีนี่

เดี๋ยวเรากินเอว่าเกินเนาะได้ดกินน้ำตาแหละเจ้าไอ้น้องจะมีจะค้นอ่ะตุอ่น้องก็ลายลายก็ตกมือลึ้นมาอ่างเลยสามคนกลายเป็นเชียงมาเลยอันพูดที่ตาแล้วไปทั้งคอมเมนบอกอะไรวมาแล้วนอนไอ้เทพนี่บ่าไอ้เทพเออมันมีตกฟัวลาคนขั้ให่มันเองใหมัเององ้ช่องเือกมันแกนบดไป โอไข่บหางมันนี่ห้ไปขอมไต้มันไข่ไต่บกหามันดยตอนี้เหยียไปไเยวเนมืเสียหมดแล้วนี่เราเสียบ่เสียบอกแล้วนี่ตักอันนี้ชอบีอะันปน มันเี่เ้มันมันเคู่กันเนาะมันเป็นเสนหนกันแต่กัปะกันปกันเเลเนาะมันเนแต่งมาเ่ะไรอไผ่้มันนี่ป้าไผไปมันหัต้องใช้ดูแหเห็นจะกวดเห็นทางป้าปอกๆอยู่เถโอ้ย้ย้เหรอไปทางมันเนี่ยทางไกลๆ

เป็นแสบเลยนะเหมือนงามเี่โอ้หนาบานไอเจสิป้าเป็นทางเลยบ่เป็นทางเลยทางลูกเนาะจิตใจดีแท้เอาเลยหลอกคนไปเจะไปเขาไปมืองามไปโอป้านเหมืองอย่างหนจทางตัวนี้เจสิปล่อยเป็นทางเลยบา่เลยมาแล้วพี่น้องมันสิบบวกกินลินเจ้าหลายพราะว่าเกิดน้องกินหนึ่งไม่รู้พอสิปลูกี่ไรหรอกติ๊ตู่มันรู้พอสิปลูกี่ไรหรอกเนาะปลูกยักษ์โมคูไปกับมันกมวน แก่นมอญเลยโบาณงามงามเลาวเสียลักตัวของชาแเตวนี่เป็นลักเลยพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเาหังเสียออกมาอาตัวนี้เดี๋ยวเสีออกปยเป็นทางเห็นมูคูบ้านไปคงดวงบ้านเมืองมูเที่ยวเลยพี่น้องเลยไปมาไปเที่ยวไปทางเขาพี่้งเอ้ตู้แล้จะก้องจะควงเลยพี่น้องเลยเนาะกว่าเชียไหวไวยังนีปุูกยังี่ได้เฉมนีปุูกไหอกไหวเแต่เงาครับตเป็นแล้วเฉมดีอยากคูไปสบายมีมีซินํา ดอรดอรพี่น้องเว้ยมาแขกคนบางเที่ยวโอ้ทังางนงามเนาะมีน,นทางกล่งโอ้ราบนนอนท่พี่น้องเนาะบมแล้ว,ลว,ลวโอ้บอยู่นม<บ>ุมครูอยู่มุมคูยัยยงถือกันเนะาะแ,แามไดจ้จ้าจโอ้อเราดีได้ตู้คิดได้ท่านนะพี่น้องดีทีเนาะ ลายเติบเได้พี่น้องกัน้เนี่ยเราจะ้ำวาวันเกือบพอดถามสี่สิบเส้นพจว่าถามสามสี่สิเนพจักพี่น้องเนาะเรืเ่อยาวเป็นแบบเลยแล้วพี่เกือบพี่เกือบสอะหนึ่งพี่น้องทำทำเขียนมาเยนี่เขาไปถือกบานยาวปล่อยเป็นของารของดวงเลยตัวนี้เที่ยวกันทั้งกวางเนาะเอาพี่น้องขอยแล้วบุญไดลายพี่น้องเนาะ

เจ็บหน่อยผมว่าเอาหน่อยนึงได้คำเป็นเท่านี่ยถกคนอื่น้ยเืดเป็ปัญโอ้โนนันไส้ถึงปดแ้วงลังเว้นแด้วเ่ไปนยับอกว่าซิเส้นเลยสองยังมาได้ิกัเป็นเกือบไู่้หอกประมาณสี่สปลายเนับางมันมีแคคนมาตลอด ผมมาลุลโลยแต่คนมาคนบ้านนี่บ่เอ้ยเมื 1> 1> uh, 45, oh, ่อต uh, ีกับไฟฟ้าเข้ามาให้เขามาช่วยตะกี่ป้ายกี่วัจะมีไฟฟ้าเข้ามาช่วยเอ่อไฟฟ้านี่เข้ามาจักปีได้เลยคือฮาหกปีเลยเนาะโอ้ฮาที่เข้านี่บ่นี่ยนะหาเข้าเออใช่ไฟฟ้าฮาที่เข้ามาเนี่เนาะเขาเป็นเข้ามาพูดถึงอย่างเนาะได้ปีสิบพอปีสิบปีหาจัง ไปยีไปผอลงมาลงลูกอ์อนเหมือนกันนะหกึงสามบาทหรือบาทนี้ชองมาบากชาแล้วก็บาห้วยตีเดียวอัแล้วอาเนียมกัไปเอาแลไป่าไปน่างไปผก็ยังขายแล้ขาเขาอยางไปเหกันสบายดยเอ ก็เขาไปเอางาบงเป็นเฮาห้าสือสบายยอะรคิดใจคนมันหายากเนาะพี่นนคนไม่ได้เนาไม่ได้เลยยากเลย่งบเ่องดินเรื่องเรื่องอนหนาเลยเนาะเรื่องพังเรื่องดินเรื่องยางเลยโอ้ยากที่สุดแหละพี่น้องคิดกันกันยอแบบนี้แหละพี่น้องยิดกันชิบชนิดกันงาบปัจกุของ มันเปลียนแตไรมาแต่ถ้าบ่อห้านพ่อเม่มาอะไรพี่น้องนงดินนี่ไม่นึงกับอไรพ,อพอ่อที่ได้ปลูกยังรอกพี่น้องเลยเนะาะบุคนบุคเราบุคลคลแต่น,นีและดังดังลวงยไงไป,ปรรมาลดแต้ทางใหญไง,งไม่ขอบานมันจะชื่นนะ <laughs> <c oughs> แขกคนบานตลอดเลยโดยออมดินออมดิน ตู่เราคนจิใจดีพี่ัวไเดียวแล้วถามว่าคำคคนใจผู้เดียวนี่ืลอวแหลรเนาะอยู่ในบ้านในเมืองมูเนี่ยดีมากวันนีเกิถ้าถากยามาเลยยาวมาเลยงลวงเลยขงหลวงถ้าเจ้ายับขาวล้วเจ้าเอายับออกว่ได้บัดนี้บ่แล้ bộ chắc không phân môi nháp đáp ạ phân môi nháp thôi, dù bệnh con lột <laughs> ờ, Đó, rồi ngay qua. qua phải xe nè. đừng có phải, phải, phải khuất nó may không ngay khuất ngay rồi không không, phải cỏ nó con, dân ba nó rồi ไปอีก่อยากขึ้นเดแวเลยแต่เดียวยาแตกไปนานแล้วนะเาเจ้าก็ขยาแบบไปกวาดไกลกันอย่งนี้เพื่ออะไรเพื่อเลคูได้นปลาดบแขกมาไล่ทางง่ามทางปลาทางลง เราเนาะเราก็บายอะไรคนยากทำาีอยู่เจ้าัดเผ่าทานบบงนี่เขาเขาแล้วจะไปออกเข่ายังปั้นเขาหักแล้ววนนี้หาปั้นเขาแล้ววันนี้โบลาดเนี่ยปั้นเขาออ้ชชาวมือแต่คนยังลายยี่คนเข่าเยังิเบืแต่ละวันเนาะบบแล้วแหละเขาเลยปั้นปิปั่นมือก็่รอยชอบ อยากคนบ่หมดเขาบ่ไหยเขาบ่เสยเล่ยสอบผู้นะเลอยสอบผู้ล่สอบเนอ๋อทํเแล้วแล้วเลยหาปั่นหมือนเช้าสิพกคนแล้วก็มือยขอท้ามือสตารยังชอบกัาเต่าโดนโดนเนาะเพาะเงินเจ้ากับตั้งแต่ตะกี้หัวตู่นี่ตะกี้นี่เลยบริมีพังข้พายังใส่ได้บ่บาินีเลยมิเต็เป็นพาอัน นั่นพี่น้างของเมย์พามไปตอกชาดนั่นแหละจะปีแล้วนี่ยหลายปีแล้วหรหรอหลายปีแล้ยเจ้าว่าเห็ดเองเจ้าเฮือนเหรอเห็ดเองเจ้าบ่เห็ดเองเห็ดเองแล้วไปไปกับไปหาเขาไหโอ้ไปเบิ่งเพื่อนแล้วก่อนจะเป็นยองไงเนี่ยยังยังเราก็จริงใจยังไงเนาะ เงินเราเนาะแต่รังเลิมตะกี้ได้พี่น้องนไงเนาะเป็นพาเป็นพาอันพาไปตองพี่น้องนไนงะเนาะเอาทรายโสด,ดโโโพี่น้องนไงทรายผู้เดียวนี่เนาะโอ้ยพี่น้องเป็นไปตองพี่น้องตั้งเลิมตะกี้เลยเนาะสางเรากะนี่แหละพี่น้องนไงเนาะ หลังเงินหลังเงี้ยก็จิงพี่น้องเลยแต่ว่าเป็นพาไม่ตองเนาะพี่น้องเนาะก็คือที่พี่น้องก็คือเซีนพักหนึ่งนี่แหละพี่น้องเลยเนาะทางทีมงานเราก็ได้ถ่ายทำตรงห้พี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้องเลยเนาะสำหรับประตูเพี่นพี่น้องเลยย้อนยักปีเดีเฮือนเลยเห็นได้ปีเดาเฮือนจริงจังเลยสิบปีแล้วทอดบ่อสิบ มีแต่ใบตองเนาะเงินเจ้าใส่ใบตองเออใบตองนั่นแหละแต่กระสังกระซีเก่าเหรอเงินเนาะกระซีเก่าหมดเลยหัววะตอนไปรับผลตกมาฮะหัววะหัวนี่หัวโบว์หัวบอลมันลุกบอลลุกลบอืมโอ้มันเป็นจนเข่าอันชิ่งหย่างบัดเนาะเออก็เห็ดก็ตินเนื้อเยเห็ดช้างนั้นเห็ด ช่างได้เหตุหอันเดยช่างพวกพวกกับกันพกกบตินสรางเงนเทียนจะเตีนีวะลอยเยจพร้อมหน่อยเทียเจ้าอเนี่อ๋อลอยก็ให้การก่อนนั่นให้ก่อแช่นึงพวกเาปวดหัวที่ก่อนัน่เงนั้นเเงินคิดเงินกี่เนาะขอแช่น่เขาเขา้าคนนน คนสอปลืออนกีบตกไปหาลูกนาเองเลยดอกของบาเอพนเขาดมันขาสูงเดอาบ่มีนดยรับไยังไรับเลยเองจ้าอเนาะ้ตลูกควายบ่อยนะลูกควายวันี้ แต่กี้พนม้งวมีคายหลายบ่มีมควายชอบโตมีควายสตัวเราไปเลี้ยงกัไปแบบพวก่านี้มันก็เลยแม่เป็นตุลุกเลยปมันไม่ได้ถมเลย่ได้ถมนคนนั้นเอเองน้องเป็นคลายเบิ้ดบ่เลยม้าวัวควายคลายเบิดแล้วบ่มายมันตายบแบบคายป่วมันแนโอ้ัวกองเจ่าเช็ดน้ำฝนนั้น ปัวคอเปแม่เล็กปั่นาดตอนน้ำเนาะโอ้สาเหตุที่เราบมมีคว้วเนาะอ่าหนึ่งมา้วก็ลราขายปัวเจ้าของเนาะอ่าราคาอ่ามันก็เลยบมมีคัวมีคว้ตะกี้นี่ด้โตยุบแบงนี้เนาะโตแล้วทะลุเงยเลยพี่น้องเลยเนาะขคยจะโดนเราบอกยังเป็นตะลุถิงเลยจะโดนหมดแล้วแต่พอเราอย่างโส่ขตรนี้อ่ ตัวเดียวารับตัวเดียวเดียวตัวเดียวถึงภาคครับภาคครับเอาทางไปทางไปเนาะเจ้ากินข่าวแล้วว่ามือไนนะก่ะเจกินกับยังเกินกับอันน่ะก็นปลาทูช่วยปลาทูจากตอืมผัเห็ดแรงไงเจ้ากินพาตูแต่ละมือนะ เกินเองเลยหนึ่งกินเองเนาะเดี๋ยวไปกัดเดคอไว้ตู้เลยกินเออๆๆกับข่าวกับน้ำนี่เร่งง่ายเจ้าหาเองกินเองเนาะกินเองกันแล้วอืจ้าจ้าภายในหยา่งอห่อำนั้นออาๆๆคือพอตู้นี่เราออเจ้าเนี่ยตั้งบอกเคยมีแล้วบอกมีอลยบัดอะไรตั้งเบาเลยเนาะ Bồn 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 cái bồn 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 พาใไปมากินปากเอ็งยังบกุงเลยเงินบอแต่ว่าตั้งเจ้าบัอยากเอาชื่อแหละโอ้ยไฟจะบุยขังห่างกันแล้วมันน้องมีนข้าวจีนังมักคุก้องหนังแต่บ่นบมเออเจีนังมีนอ๋อทอดมือมันคาดที่ได้บินมากขึ้นนกเจ้าีเลรอพี่น้องกัยเนาะทอดมือมันคาดที่ได้ก็บินมากขึ้นนกเจ้าแย่างกันแหละพี่น้องเกัน อ๋อเดี๋ยวปืนซื้ออะไรมาฝากเล่ปืนซื้อมาไรมาฝากพี่น้องเลยวันนี้เบิด์ตอไรมัน้อยเขาเบิร์ตไปป่ะพี่น้องเที่ทำพญาสิขอจบคลิปคลิปลงก่อนเนาะขอขอบุญขอบคุณทางเพื่อนพี่น้องเอฟซีไปสู่สุกคนพี่น้องเลยเนาะเห็นแล้วทางปลาแล้วลุกแล้วมันพี่น้องเลยกันเล่นน้ำเสนอลงพี่น้องเบิดเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ถ้าพญาบ่ายังพิทพลาดไปหรือประทึกประต้องประจบประงามพี่น้องเลยเนาะและขนาดที่ซื่อส้มเราและก็อีกอย่างหนึ่งคือแดนตรงนี้เดี๋ยวเราสิก้นออกเบิดพี่น้องแล้วกลัวราสิเอาจับ สาของสาวแตวกับน้องนลำลนี่ดึงให้มันตรงกันได้พี่น้องส,สรุปแรกก็คือลักษณยกดินตรงนี้นี่เป็นให้เป็นของรัทของดวงไปเลยพี่น้องกันเนาะโอ้ที่จงายพี่น้องเนาะเราก็ได้ปัสสาพี่น้องเลยต้องขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแห้เบิกคุ้สุดทุกคนนะพี่น้องเด้อพอกับบรรยาในคลิปหน้าคลิปนี้มรรยากาขอลาพี่น้องพี่เทนี่ไปลัพี่น้องเลย,บบบยบไไสบายดี